วันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มแรงค์ สี่ วี สี่ แบกคนกันนะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ น่าจะบ้านหน้านะครับ อุ้ยชิบหายเพื่อนจะตุย ช่วยเพื่อนก่อนเลยครับจังหวะนี้ โอ้เป็นเตี้ย เพื่อนจะรอดหรือเปล่าครับไม่เป็นไรระเบิดหน่วงไปก่อนละกัน โดนฮะ ดาวหนึ่งฮะ หมดฮะ แบบนี้ต้องรีบขึ้นไปช่วยก่อน และพี่มาแล้วน้อง มีตรงไหนอีกอ่ะ ชั้นบนนะ อ๋อฝั่งนี้นะฮะ คนดู อ้าวแล้วเหลือตัวเดียว หมดดีครับแบบนี้ จะไหวกับพี่เหรอน้อง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ประมาณ สามสิบ ดาวเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตึงแน่นอนนะครับผมทุกคนนะครับ มาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เรดโพชั่นบริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับ ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดนะครับผมและเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเติม Free Fire และเพชรจะแดงนะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนแบบถูกต้องนะครับผมทุกคนดูเติมราคาหลักสิบได้เพชรราคาหลักร้อยอ่ามีเติมเกมอื่นด้วย Ragnarok พับ จี อาร์ วี Mobile Legends แล้วก็ Valorant นะครับมีหมดเลยนะครับร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยนะทุกคนเปิดยันดึกอะครับน้องๆแล้วก็มีจำหน่ายบัตรอื่นด้วยนะครับ Garena Shell Razer Gold Grab ก็มีนะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็บอกว่ามาจากช่องเมอร์ด้วยเขาจะได้มาจ้างผมต่อ ฝากคนดูแล้วกันนะครับผมเม้นชื่อรายการมาให้หน่อยนะครับสำหรับการสุ่มแรงค์ สี่ วี สี่ แบกคนนะครับจะเป็นสุ่มแชทโลก สี่ วี สี่ แบกคนหรือว่าจะเป็นสุ่มแรงค์ สี่ วี สี่ แบกคนนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะผม โอ้มีเพลงด้วยว่ะ ปิดก่อนแล้วกันจังหวะนี้เพื่อนเปิดไมค์ว่ะเปิดเพลงซะด้วยนะครับน่าจะติดลิขสิทธิ์โอ้ฝั่งนู้นเจ็ด Booyah เว้ยเราต้องโชว์หน่อยละโอ้ Silver ว่ะน่ากลัวอยู่นะเนี่ย rank Silver เจ็ด Booyah แปลกๆนะ แต่ไม่น่าจะโปรนะครับดูจากทรงละ หวังว่านายจะไม่โปรนะเพื่อนนะ อุ้ยด้านบนครับผมชั้นบนกับชั้นล่างครับผมเปิดไปก่อนตรงนี้โอ้โหแล้วคาตานะฟาดมาทีล่วงเลยว่ะ ดาวหนึ่งครับผม เสริมโล่เข้ามา เฮ้ยมันเอาผมเจ็บมาก โอ้โหเรียบร้อยครับผม My friend My friend ทีม เขาดึงกันแล้วว่ะน้องชายเพื่อนเขากำลังดึงกันนะหน้าเพื่อนมาหน่อยเพื่อนเขากำลังดึงกันสวยงามเราบอกเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ เกมแรกให้เพื่อนโชว์ก่อนละกันเคียวเคียวฟาดไปฟาดไป โคตรคมโคตรอันตราย โอ้โหชิบหายละ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรานะไม่น่าจะเกี่ยวกับเรานะครับไปซ้ำศพขอเฉยเลยวะ โอเลออนเล่นเยอะนะแรงสี่สี่นะครับต้องยอมรับเลยเอา skin ยู เอ็ม พี ผมหมดแล้วนี่ว่าเฮ้ย ด้านหน้าเราอาจจะมีนะ mark จุด location มาให้แล้วครับผมสำหรับโมโคครับผม อูเมอร์พร้อมลุยฮะ อูเมอร์พร้อมลุยฮะแล้วเปิดไปก่อนตรงนี้น็อกดาวน์ไปหนึ่งแล้ว ซ้ำช่วยเพื่อนและ อี เอ็กซ์ พี หัดเล่นครับผมโดนเปิดน็อกดาวน์มาจากชั้นบนแบบนี้ต้องรีบขึ้นไปช่วยก่อน และพี่มาแล้วน้อง มีตรงไหนอีกอ่ะชั้นบนนะ อ๋อฝั่งนี้นะฮะคนดู อ่าแล้วเหลือตัวเดียว หมดดีครับแบบนี้ จะไหวกับพี่เหรอน้อง แต่จริงๆเล่น silver ก็เล่นโหดนะมาเล่นกับ rank แดงเลยแสดงว่าจะต้องเป็น smurf ใน rank สี่สี่ชัวร์นะครับ smurf ก็คือการที่แบบเราอยู่ rank ต่ำนะครับแต่ฝีมือเนี่ยเราเท่ากับ rank แดงนะครับผมประมาณนั้นอ่า ก็คือฝีมือเก่งกว่า rank อะทุกคนแสดงว่าน้องคนนี้น่าจะมาเล่นได้ดีเพื่อนนะครับหรือไม่ก็น่าจะรับจ้างปั๊ม rank ให้กับใครสักคนหนึ่งนะ แต่บอกเลยว่าการปั๊ม rank เนี่ยก็ต้องโดนเราจัดการไปนะครับบอกเลยน่าจะบ้านหน้านะครับอุ้ยชิบหายเพื่อนจะตุย ช่วยเพื่อนก่อนเลยครับจังหวะนี้ โอ้เป็นเตี้ยเพื่อนจะรอดหรือเปล่าครับไม่เป็นไรระเบิดหน่วงไปก่อนละกัน โดนฮะ ดาวหนึ่งฮะ หมดฮะ ขอโทษด้วยนะน้องชาย พอดีเจออุ้มเมอร์ตัวตึงไปก่อน มาเลยครับบ้านหน้าครับผมเพื่อนจะโดนเปิดหรือเปล่าแล้วเหมือนเขาจะขึ้นด้านบนไปก่อน ต้องรีบวิ่งไปช่วยเพื่อนครับอุ้ยเพื่อนไม่ down อ่ะเอาเพื่อน down แล้วครับผม แต่ทีมเราก็น่าจะ down เหมือนกันนะเนี่ย ต้องระวังนะครับ อันนี้ไงมีตัววิ่งมา กระโดดมาเพื่อน อุ้ยโดนหัวนะ แบกเพื่อนครับแบกเพื่อน มีตัวมาครับ ฝั่งไหนไม่รู้นะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วด้านบน ไม่โดนไม่เป็นไรครับผมระเบิดเรา มีทัศยาวิ่งขึ้นอยู่ รู้แล้วนะว่าเขาอยู่ชั้นบนนะฮะอุ้ย ขอชั้นล่างชนะผม เกมแรกของเราก็ชนะไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราใส่ skin กันก่อนนะครับผม skin ยู เอ็ม พี อยู่ไหนอะ ยู เอ็ม พี ครับ skin เราหมดแล้วว่ะทุกคน โอ้ตายละ skin Booyah ผมหมดแล้วว่ะ skin นี้ผมไม่ได้ถาวรเลยนะ น่าเสียดายมากนะครับถ้าได้ถาวรจะเป็นอะไรที่ดี เมื่อกี้เนี่ยเราเป็นการสุ่มไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยจะลองหาแชทโลกนะครับไปแบกดูนะครับอ่ะห้องนี้เลย โอ้ยนี่มันเป็น rank ใหญ่นี่ว่า ต้องเป็น rank สี่ วี สี่นะครับผม อ่าสี่ วี สี่นี่ไง สามสิบห้าดาวนี่ครับผม rank ใกล้ๆกันครับผม เกมนี้ขอ เอ็ม ห้าร้อยก่อนละกันโอ้โหสิบเอ็ด Booyah ว่ะ เอาว่ะ ไม่เข้าหัว ถ้าเขาวิ่งมาคือเสร็จผมนะ เพื่อนดาวผมขึ้นช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน มาแล้วจ้าเพื่อน โอเคเหลือตัวเดียวครับกำลังขึ้นมา
Double kill.
สวย ผมว่าด่านนี้ต้องแบบเล่นระยะนิดนึงอ่ะทุกคน มีเพื่อนเล่นดันว่ะ ถ้าไม่เติมเพื่อนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเรา ต้องเติมเพื่อนหน่อยละกันนะครับผม เท้าไม่ขึ้นว่ะ เอานั่นไงขอดันมาแล้วครับผม มาเดี๋ยวช่วยโอ๊ย
Blood.
โอ้โหตรงนี้ว่ะ ผมงัดหัวไม่ขึ้นนะครับพลาดเลยอ่ะ เพื่อนจะยิงได้หรือเปล่านะ เพื่อนน่าจะเห็นแล้วนะ โอ้โห เอเอ็นปาดหัวรัวๆว่ะเบอร์สี่เหมือนจะยังไม่เห็นครับผมโอเคได้อยู่ หลังเข้ามาครับหนึ่งตัว อุ้ยแล้วเพื่อนกดโอเลออนมาสวนจัด สวนใส่จังหวะนี้ ไม่โดนไม่เป็นไรทัศยามาอยู่ โอ้เน็ตปิงว่ะ น่าเสียดายมากครับผม อุ้ยแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วโอเลออนสองคนเลยไหม และเห็นแล้วครับว่าอยู่ฝั่งนี้กระโดดปาดโอ้โหแล้วกระโดดปาดไม่ติดครับ เอาเพื่อนเน็ตหลุด
Triple kill.
เรียบร้อยครับผม ผมเมื่อกี้ผมพลาดนะงานไม่เข้าหัวเลยครับ โอ้แล้วคนนั้นแบกจัดเลยคนที่ได้สิบเอ็ดบูย่านะครับน่าจะตัวแบกที่แท้ทรูนะ แต่ผมคิดว่าผมไหวนะเว้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เราไหวชิวนะฮะ มาละมาละ ได้ยินเสียงแล้วครับตัวหนึ่ง เพื่อนยิงน้องดาวไปได้ครับเขาเก็บไอ้วอลนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่เก็บไอ้วอลเก็บไอ้ดรอปไหมครับพูดผิด
First blood.
นี่ไง นี่ไงแล้วก็หมดตี้ไปเลยครับผม ไม่เห็นสักตัวเลยครับผม ไม่น่าจะวิ่งแฮะ เอ้าแล้วเพื่อนเปิดน็อกดาวน์มาได้สวยจัดเลย น่าจะตายแล้วตัวนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ
First blood.
สวยงาม ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนู้นนะผมหมด Enjoy ครับผม เกมนี้เพื่อนแบกดีนะเอาจริงนะเพื่อนรู้สึกว่าจะเป็นสายแบกนะครับ ไม่วิ่งแฮะ มาละ วิโดดนั่นนะ โอ้โห เพื่อนจะมาหาเราหรือเปล่านะ สามตัวแฮะเราเล่นรีบไปหน่อยครับไม่เป็นไร ไม่ยอมเสีย เอ ดับเบิลยู ก็พอนะอุ้ยเพื่อนเน็ตปิงอ่ะอุ้ยเพื่อนอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับ โหแล้วคนนี้ลุมหมดเลยวะเนี่ย โอ้น็อกดาวน์ไปหมดเลยอ่ะ อุ้ย น็อกดาวน์ไปสามละ เพื่อนเราเน็ตปิงอยู่ครับแล้วยังไงเพื่อนไหวหรือเปล่า และเหลือตัวสุดท้ายตรงนี้ โอ้โหยังไหว เหลือจะเชื่อจริง เลโอเลออนสวนมา หมดตี้ชนะได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนน้องเขาอยู่นอกหมอกแต่ชนะยังไง เกมนี้ผมไม่ได้แบกนะครับผม น้องคนนี้แบกว่ะ ชนะเฉยเลยนะครับผมใครคิดชื่อรายการบอกก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย